สวัสดีครับ วันนี้เรามีข่าวดีจะบอก นิติศาสตร์ภาคพิเศษรามคำแหงจังหวัดตรังเปิดรับสมัครแล้วตั้งแต่บัดนี้ ขอเชิญชวนทุกคนที่ฝันอยากเป็นนักกฎหมายมืออาชีพ มาร่วมเป็นส่วนหนึ่งของคณะนิติศาสตร์ภาคพิเศษจังหวัดตรัง เราเปิดโอกาสให้กับทุกคน ไม่ว่าจะเป็นน้องๆที่มาเรียนเป็นปริญญาตรีใบแรก หรือจะเป็นคนที่ทำงานแล้วแต่อยากเรียนนิติศาสตร์เพิ่มเติมก็เรียนได้เหมือนกันสำหรับผู้ที่สมัครเรียนด้วยวุฒิม.6 ปวช หรือเทียบเท่า ลงทะเบียนเรียนตลอดหลักสูตร 140 หน่วยกิต ส่วนผู้ที่สมัครเรียนด้วยวุฒิปวส เทียบโอนได้ 30 หน่วยกิต และผู้ที่มีวุฒิปริญญาตรีขึ้นไปอยู่แล้ว เทียบโอนได้ 36 หน่วยกิต เรียนเพิ่มเฉพาะวิชากฎหมายเท่านั้น การจัดการเรียนการสอนในหลักสูตรนิติศาสตร์ภาคพิเศษ ก็จะจัดที่มหาวิทยาลัยรามคำแหงสาขาวิทยาบริการจังหวัดตรัง โดยในการเรียนก็จะเรียนสดกับอาจารย์ท่านเดียวกับส่วนกลาง หลักสูตรจึงได้มาตรฐานเดียวกันกับส่วนกลางเลย นอกจากนี้ทั้งการเรียนและการสอบในภาคพิเศษ ก็จะจัดขึ้นเฉพาะวันเสาร์และวันอาทิตย์เท่านั้น จึงขอเชิญชวนทั้งผู้ที่อยู่ในจังหวัดตรังหรือจังหวัดใกล้เคียง ไม่ว่าท่านจะอยากเป็นทนายความอัยการผู้พิพากษา หรืออยากจะเอาความรู้กฎหมายไปใช้ในชีวิตประจำวัน โอกาสของท่านมาถึงแล้ว สามารถติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ทางช่องทางที่ปรากฏอยู่ตรงนี้เลย แล้วพบกันนะครับ